วันนี้เราจะมาเล่นมายากล เอ้ย ไม่ใช่นะคะ
Wow.
วันนี้ขอพากย์เป๋นอู้เหนือนะเจ้าเนาะ เฮาจะมาตำบะเขือเจ้า บ่มีอะหยังนักเลย มีแต่พริก หอมแดง หอมขาว เต้าอั้น เอาไปแอ่นไฟเหียก่อนเด้อ เหมาะขนาดเจ้า คนอีสานเปิ้นฮ้องว่าซุปมะเขือ คนกรุงเทพฯเปิ้นฮ้องยำมะเขือ คนภาคเหนืออะหยังตี้ลงครกเปิ้นจะฮ้องว่าตำหมดเลย ตำมะนุน ตำมะเขือ ตำบะถั่ว ตำทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเราเอาไปคลุกในครก เอาไปตำ ตำผักเฮือก ยำผักเฮือก <laughs> ป้าใจ๊เป๋นบะเขือเปราะ หรือว่าบะเขือหนุ่มบ้านเฮานะเจ้าเนาะ บะเขือหำม้าแถวนี้บ่มี เพราะบ่มีใผเลี้ยงม้า <laughs> ป้าซื้อหน่วยละบาทก่อนน่ะ ซื้อมา 20 หน่วย ก็คือ 20 แก่น เฮาก็เอาลงครกเลย ก่อนตี้จะเอาลงครกก็เอามาหั่นจ้วยหื้อหน้อยเนาะ เฮาจะได้บ่ต้องตำเมินเจ้าเนาะ เพราะว่าป้าบ่ได้ต้มเละ ต้มหมอกพอดีนะเจ้า เอาไปลวก เอาไปต้ม มีบ่าถั่วอยู่ในตู้เย็นค้างไว้สามฝัก มันแก่ละ <laughs> ก็เอามาใส่ตวยกั๋นเจ้า 20 หน่วยนี่เฮาจะกิ๋นวันค่ำบ่นะ มันจะได้ถ้วยใหญ่ๆ นะ ถ้วยบักเอดเลยนะ <laughs> วันนี้เป๋นวันหยุดเนาะ อันนี้ป้าทำเมื่อวันอาทิตย์แล้วนะเจ้า วันค่ำนะ สองคนกิ๋นข้าวนึ่งไหกับตำมะเขือเหมาะขนาดเจ้า แล้วเฮาก็ใส่ป๋าป่นเนาะ ป๋าแห้งเอาลูกบ้านมา เอามาป่นเจ้า ป๋าน้ำอิงเนาะ เหมาะขนาดเจ้า ต๋อนตี้ป้าตำนี่นะ หอมโซะๆ เอามาโซะ โซะ หลังจากนั้นเอามาโซะเนาะ โซะแปลว่า คุเล คุเลนะ ภาคอีสานเนาะ หรือว่าภาคกลางเขาเรียกว่า เอามาคลุกเคล้า <laughs> หลังจากตำนี่ป้าก็ใส่น้ำปลาร้านิดหน่อย ผงนัวเรียบร้อย โรยด้วยหอมด่วนเจ้า หอมด่วน ด่วนจะใดมันด่วน ก็คือมันหอมทันที หรือภาษากลางเขาเรียกสะระแหน่ ไม่มีใครสะระแหน่ มีแต่สะระแหน่นะ <laughs> อันนี้เอามาจากบ้านเจ้า หิ้วมาจากเจียงฮายเลย ต๋อนนี้ถ้าจะได้กิ๋นรุ่นสุดท้ายแล้ว เพราะว่ามันเริ่มที่จะเฉาแล้วนะคะ เพราะว่าแดดมันฮ้อน ในกรุงเทพฯมันฮ้อนมากเจ้า ผักอยู่บ่ได้เลย ป้าก็ฮดน้ำตึงวันน่ะ เรียบร้อยละ ใส่ไข่สองแก่นเจ้าน่ะ คนละแก่นกับลุงกั๋นละกั๋น จองได้เลยนะเจ้า เอาแก่นไหน เพราะว่าแหมแก่นนึ่งสุกล้ำนะเจ้า เรียบร้อย โรงเรียนบ้านป้านี่แหละนะเจ้า มาเน่อ มากิ๋นข้าวตวยกั๋น ขอบคุณตี้รับชมวิดีโอนะเจ้า